เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินมาม่ามาเลเซีย มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนั่นเอง
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็มากับโชคเหมือนเดิมค่ะทุกคน เราไม่มีถาดสองอันเนาะ เราก็เลยเอาถาดนี้กับถาดนี้เนาะ เอ้ย กับจานแล้วก็ถาด อยากจะบอกว่าบรรยากาศฝนตก เสียงอาจจะรบกวนหน่อย เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนมันตก ก็เลยได้ถ่ายข้างในบ้าน ไป เริ่มกินกันเลยนะคะ เราจะมากินแข่งกับโชคนะคะทุกคน แต่ว่าจะบอกว่ามันเผ็ดมาก แต่โชคบอกว่ามันไม่เผ็ดค่ะทุกคน
ไปดิ
ไม่เผ็ดนะ มาทุกคนกินแล้วนะ เขาคัดมาดิ แม่ทุกคนไม่เห็นโชค แป๊บนึงนะทุกคน
ยังไง เนี่ยอร่อยมาก
ฝืนตัวเองอยู่หรือเปล่า แป๊บนึงนะ
เนี่ยอร่อย
บอกมันเผ็ดมากทุกคน
โอ้ย น่ากิน มองกันนะ
ไปเอาน้ำมาก่อนไป
เผ็ด
เดี๋ยวตึก รู้ตึกค่ะ มันก็ตึกเจี๊ยบใช่ไหม เร็ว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  หมดเลย ใครกินหมดก่อนนะทุกคนคือผู้ชนะ
เมื่อเอาไอ้กินมันหอย
พอได้อยู่
เฮ้ย
ไม่เผ็ดเหรอ คงเผ็ดอ่ะ
เนี่ยที่จะไปรอด
เอาล่ะ ทุกคนกินเก่งอ่ะ
เอามาเลย ลงไป เลยเลยไปมา
หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้ว ลูกเรา
เลือก อร่อย
มาแล้วเหลือ เหลือเหลือมาก นี่ตัวเดียวเอาเนี่ย นะครับ ง่ายขึ้นเลยค่ะ
ฮะ
เหลือ มัวอานุมัวนุ
ทุกคนไม่ไหวว่ะ
เร่งที่เลย
คือแบบไม่ได้กินเผ็ดนานอ่ะทุกคน
เร่งที่เลย
มือกี่ก้นนะ เลย มือละสลักมือ
แล้วไม่ตา อิ่มแล้ว
ไหวไหม เราไม่ไหว
เอาไปยกไปกินอัปลา นุ่มว่าทุกกันนะ
เอาขอคือกัน ไม่ไหววันทุกคน ไม่ได้กินเผ็ดนานอะทุกคน มันเผ็ดมาก
มัวโม เนี่ย
แม่
ที่บ้านในรักไม่เสียโชค
แม่ช่วย ดูสิ
เดี๋ยวนู้นจะไอ้โชคจะบ้านในรักนู่นนุ่งอ้าวคืน
ไม่
ทุกคนโชคจะหมดแล้วอ่ะ
ไอ้ยาที่กันไอ้โชค
จบสั้นจบสั้น กินนมก่อน
เฮ้ยไป
ทุกคนต้องกินนมช่วย
บอกโทรเอา
ขัดมานะ เออ
เนอะ
งานเครื่องจะหอม
เมื่อกี้สลังหมก
โอเค
ทุกคนมันเผ็ดมาก
มาหมดเลย
หนึ่งสองสาม
กี่ดูนะนี่
ที่อ้างโชคนี่ โอ้ยไม่รู้เดินเลย เอ้ยเจ้าอันนกแก้งกันคือ
คนโง่เด็ด
เวลานุความคิดถึง
อะไรฮะ
น้อยกินเงินเป็น
อเมเลฮอร์โอ้แบบมันจืด
ดู
ซีมันเด้
เอาเลย
ต่อแล้ว
พอแล้ว
ต่อไปจะฮอร์
เอามา
โอ้ดังโอ้
โม นุ่น มาแล้ว
แบบให้มันจืด
อืม
มาม่ามาเลเซีย
ว้ายหมดแล้ว อะไรฮะ
ทุกคนโมสู้โชคไม่ได้อะทุกคน โชคกินเก่งมากเลยอะ คือแบบ ทุกคนดู <laughs> มันกินหมดเลยอะทุกคน
โอ้โห
โมไม่ไหวอ่ะ ขอน้ำหน่อย
ยังไง
ขอน้ำหน่อยเผ็ด
เอ้า
เร็วเร็ว
โอ้ยพูด โอเค
จะไม่ไหวเลย
นะครับ
หมูยังมันคืออะไรยังไงถูกสิ
เหรอ
บ้าเลย
มาถูก
ท้อง ไป
ก็เล่าลุยก็เวียนเนาะ
ไปดิ
โอ้ย
มั่วเพิ่ม
โอ้โห
มั่วมัน
มันเลยอ๋อโยมุซีโต
สิ
โยมุซี ซีระบัดฮอร์
ไปเลยครับ
พี่นนท์พี่นนท์เอาไก่มาให้หน่อย
เลยหมดแล้ว
อุ้ย
แซ่บ
โมเลอเฉยเลยทุกคน
เรือ
มีใหม่หมูซ่อน
รถ
ไก่ไก่
ไก่ไก่
อะไร
ขอบคุณครับ
ชมซีเลย
เยอะ
ชมซีเลย
มาน้ำจิ้ม
เจอ
นี่เลย
เออ
ฮะทุกไอโมซีในบายฟังอ่ะไก่ยัว
อะไร อู้ พอ
ไปเรือตัว
วายกูท้องกู
ทุกคนโมหาไก่ไม่ได้
นับกัน
เออ
อ่ะ
เจ๊เจ๊
ซีระบัดฮอร์
ไปดิ
หนูอาชมมันจะจับคลิปหนู
จะเล่า
อันไหนนั่น
ฮะ
ไม่ได้ขายนั่นน่ะ
นั่นแหละเลยอ่ะเก็บให้หน่อยหวานดูยืนดูทำไมล่ะโอ้
ไม่เหล็กไหน
เก็บไอ้นั่นไหมอ่ะ
ไม่ใหม่
หนูก็เก็บอ่ะ
ไหนแม่เหล็กหาย แม่เหล็กหาย
บอกมันไม่ได้หายก็นั่นไง
Yes. Okay.
นะ
ไม่ไหวแล้วทุกคนอะไร ปิดไหม
ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
โชค
รู้สึกว่า
ให้โยมเป็นไร